มีคนขอมาพี่ขอนักฟุตบอลที่แขวนสตั๊ดเร็วก่อนกำหนดหน่อย ขอมาก็จัดให้ครับ ปีนี้คนแขวนสตั๊ดเยอะนะมาทำคอนเทนต์นี้กันดีกว่า ก็ก่อนจะไปดูครับ พี่ฝากกดติดตาม YouTube ช่อง Guไม่Ru ครับ รวมถึงช่อง TikTok ช่องนี้ช่อง Guไม่Ru ครับ รวมถึงใครอยากพูดคุยเรื่องฟุตบอลกับพี่แบบส่วนตัวนะผมรวมถึงมีกิจกรรมฟุตบอลให้เล่นอีกเยอะมากมายเลยเนี่ยกดได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะครับมาคุยกัน ก็สถิติออกมาแล้วนะผมนักฟุตบอลส่วนใหญ่เนี่ยจะแขวนสตั๊ดกันอยู่ที่อายุประมาณ 35 ปีเลยนะครับซึ่งบางคนเนี่ยฟอร์มก็อาจจะกำลังดีหรืออยู่ในวัยสภาพร่างกายที่ดีอยู่เนี่ยแต่ก็รีบแขวนเกิน คนแรกเลยครับคนนี้อาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากนะครับผมแต่ก็แขวนสตั๊ดเร็วด้วยวัย 29 ปีครับอันเดรเชอเล่นั่นเองนะครับดาวเตะชาวเยอรมันครับกับแชมป์ดีกรีฟุตบอลโลกครับทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยนะซึ่งเหตุผลที่เจ้าตัวเลิกเล่นครับก็เพราะว่าไม่สามารถเอาตัวเองเนี่ยไปเป็นตัวหลักของทีมในระดับสูงได้นะทีมชาติเยอรมันก็ไม่เท่าไรครับอยู่เชลซีก็ไม่เท่าไรก็29 ปีก็เร็วมากเลยนะอย่างน้อยก็มันก็ยังได้ต่อไปเล่นในลีกที่ต่ำลงมาแต่ก็ยังเล่นได้นะแล้วก็จะมีพวกนักเตะในตำนานครับผมอย่างแฟรงค์ไลกาครับที่แขวนสตั๊ดไปด้วยวัย 32 ปีครับผมก็ยังไม่ค่อยน่าแปลกสักเท่าไหร่นะแพทริกไคเวิร์ดเองก็แขวนสตั๊ดด้วยวัย 31 ปีนะผม ก็ถือว่าเร็วอยู่นะก็ถือเหมือนยังไม่สุดอะหรือจะเป็นเอริกกันโทน่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่แขวนไปด้วยวัย 31 ปี แล้วเหตุผลของแกครับก็คือแกไม่อยากจะอายุมากกว่านี้ในการแขวนสตั๊ดนะก็คืออยากส่งท้ายการเล่นแบบสวยๆนี่คือเหตุผลของแกนะซึ่งแกก็ตัดสินใจยากนะสำหรับเอริกคันโตนาก็ถ้าเร็วกว่านี้มันก็คงไม่มีอะครับถ้าจะเร็วแบบประมาณแบบแขวนสตั๊ด25 ปีมันก็คงแบบขาหักขาขาดอะไรเงี้ยอาจจะต้องแขวนประมาณนี้